เตะน้ำล้นไปแล้วเหรอตายแล้ว ของใหม่นะคะยังไม่ทันได้กินเลย สายไม่ไหม้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ก็วันนี้มาหลายคนเดี๋ยวช่วยเรียกอะไรกันออกค่าสายไฟด้วยนะคะโอเค ขอบคุณนะคะ จริงๆกระเป๋าก็มีอยู่2รูนะได้อีกนะด้านหนึ่ง ละเล่นเป็นคนขี้แซวก็อย่างนี้แหละอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ โอเค ไหนใครนานๆทีเจอเน็ตบ้างอะ ไหนคนที่มาต่างจังหวัดคะ ไหนคนที่อยู่ใกล้ๆแต่ไม่ค่อยมาหากัน ละเล่นรู้ว่ามีภารกิจ รู้ว่ามีภารกิจไม่เคยลืมกันหรอกใช่ไหม ก็คิดอยู่งี้แหละก็น่าจะใช่อยู่เพราะว่าวันนี้ก็เห็นหลายคนที่ ไม่ค่อยได้เห็นมานานแล้วแต่ก็กลับมาหากันในวันนี้ในวันเกิดของเนสนะคะต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะเมื่อเช้าใครไม่ได้ไปไม่เป็นไรค่ะตอนเย็นนี้ก็มาร่วมสนุกกันนะคะปีนี้เป็นปีแรกถือว่าพิเศษมากเพราะว่าเนสเนี่ยอยากจะจัดอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าก็ไม่เคยจัดตรงวันเลยใช่ไหมคะ ปีนี้ใช่ไหม ปีแล้วตรงเปล่าตรงเลยใครบอกว่าผ่านไปโอเคผ่านไป เรื่องปึ้งโอเคปีนี้เป็นปีแรกที่เนสจัดที่เป็น meeting อย่างนี้ค่ะใช่ก็ดีใจที่ทุกคนมานะคะเป็นความใฝ่ฝันค่ะมุยในโลก wonderland อะไรประมาณนี้นะคะสวยงามมากจริงขอบคุณทีมงานนะคะที่จัดลูกโป่งน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะโอเคผ่านไป2เพลง เหลืออีก3เพลงวันนี้ขนมา5เพลงนะคะโอเคต่อไป เรา ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ฮะ อ๋อใช่จริงๆเนสไม่ได้ลืม เนสแค่อยากให้คุณมาทักเนสเท่านั้นเอง น่ารักมากเก็บทุกเม็ดจริงๆนะคะนะโอเคหน้าตาดีไหมคะ คัดมาตามหน้าตาคนที่มาดูนะคะ เรารู้ว่าคนที่มาหน้าตาดีและคนที่ร้องก็หน้าตาดีคนที่ต้องเล่นก็ต้องหน้าตาดีด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราพัก เล่นเกมกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าร้องไปนะคะเดี๋ยวเสียงหมด <laughs> หายไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราพักเล่นเกมสนุกสนานกันก่อนดีกว่า ไม่ต้องห่วงร้องครบแน่นอนวันนี้นะคะอยู่ถึงเที่ยงคืนใครจะกลับก่อนกลับไปเลยเน็ตอยู่ต่อนะ โอเคเกมอะไรคะ
มากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
เน็ตลงไปนะคะโอเค
เนลงมา ลงทางปกติไหม
ได้นี่ทางปกติเนี่ย ค่ะ เน็ตยืนอยู่
ไม่เกมที่เราจะเล่นต่อไปนี้นะคะเป็นเกมที่แบบมันสืบเนื่องมาจากตอนเนสอยู่ในบ้าน
ค่ะ อ๋อ
ทุกคนจำได้หรือเปล่าว่าเกมไหนที่เนสเล่นแล้วแบบ คือเป็นคนเล่นได้ดีที่สุดเลยอะเกมเนี้ย
เกมอะไรนะ
เกมอะไรไหนไหนพูดพร้อมกัน เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เนยทำดีแล้วเหรอ
เกมใบ้คำ
อ๋อเกมใบ้คำ ทำไมอ๋ออันนี้เป็นไมค์ร้อง โอเค มีหน้าเหรอเสียงมันดีกว่ากัน อ๋อ คนอ คนอบ้านเนสเจียวกับไข่นะ อ้าวถ้าเป็นทุกคนเป็นเนสตอนทุกคนจะรู้ว่าทำไมถึงตอบคนอพอพี่ไอ้บอกขะขะขะก็ขะอะไรสี่เหลี่ยมๆก็คนออ่ะคนอสี่เหลี่ยมอ่ะเนสไม่รู้ว่าเจียวไข่ได้ไม่ได้แต่ก็คือคนออ่ะ
มันต้องไม่มันต้องคิดไง
โอเค เนี่ยคิดแล้วตอนเนี้ย
ขอโทษขอโทษ
โอเค ค่ะอันนี้เราก็ต้องคัดคน
เลือกอาสาสมัครเหมือนเดิมแต่ทีนี้แบบจะให้แข่งเนี่ยเดี๋ยว เนทมีคนเดียวไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้เนทอะเป็นคนใบ้คนเดียวไปเลย ไม่ใช่ใบ้แบบนั้น
อ๋อโอเค
ใบ้คำใบ้คำให้เนทใบ้คนเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวแฟนคลับเนี่ยที่เป็นอาสาสมัครของเรา
โอเค ได้ ค่ะ
ไม่ได้ถูกบังคับนะแต่ถูกเลือกแล้ว
<laughs> คุณเลือกแล้วเหรอคะ คุณคือคนที่ถูกเลือก
เนทจำได้ไหม ว่าเลือกเบอร์อะไรไปแล้วมั่ง
พี่ติ๊กไว้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรถ้าพี่จำได้พี่จำได้
โอเคนี่ก็จำได้
เออ เราขอสัก
ถ้าเป็นจริง
10 คนดีกว่า10 คน 10 คน
10 คนนะคะโอเคค่ะข้างหลังเห็นหน้าเน็ตไหมคะ โอเคเขาบอกเห็นแต่ปากว่ะ
หรือว่าเนทขึ้นเหรอ
โอเค
เนทขึ้นก็ได้นะรอบนี้เดี๋ยวเนทใบข้างบนเลย
โอเค
เฮ้ยขึ้น
นี่แหละทางปกติ โอเค
เอาอีกแล้ว
มา หมายเลขที่เนทจะเลือกในเกมใบ้คลำ อ๋อใบ้คำไม่ใช่ใบ้คลำ ริงก็คือหมายเลข15ค่ะ เฮ้ยใครมาเลขที่15วันนี้
เดี๋ยวจะไหวไหมอนุญาตให้เปลี่ยนคนได้
ทำไมอ่ะทำไมดูถูกอย่างนั้นอ่ะ
เนทเชื่อสิว่าพี่ดูถูกแล้ว
เนี่ยอยากลองอ่ะ
ลอง
พิมมี่มาลูกมา
เดี๋ยว
โอ้ยไม่กล้ามาใช่ไหม
พี่ขอคุยกับพิมมี่ก่อนนะ
มาเปล่า พิมมี่พิมมี่มาเองพี่เปล่าพิมมี่ได้ไหม พิมมี่
ไม่คำไงพิมมี่นะคะ เอลซ่า
ถ้างั้น ให้คุณแม่มาแทนคุณลูก <laughs> คุณแม่มาเลยค่ะพี่มี่คะอยู่กับพี่พีกันนะคะ เอองั้นมาด้วยกัน
เอาไปกับแม่ด้วย แม่เป็นตัวพี่เอเป็นตัวช่วย
โอเค
พี่เอเป็นตัวช่วย
หุยพี่มี่มาเลข15เลยเหรอคะ น่ารักจุง เจ้าหญิงพิมมี่โอเคโอ้ยอยากลงไปหา โอเคพิมมี่โอเคอยู่ตรงนี้นะคะต่อไปพิมมี่หันเร็วเราใส่มงกุฎมาโชว์กันโอเค ต่อไปนะคะได้แก่หมายเลข
ตื่นยังลูก
48ค่ะ เหรอยัง
อุ้ยฟ้า
เอาค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ได้แก่ป้าแปงค่ะ ดูโงเฮงแล้วป้าแปงต้องใบ้คำเก่ง
ใช่ แต่ใบหวยแม่นไหมเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งเชิญป้าแปงค่ะ ได้มง ขอบคุณค่ะคุณคือผู้โชคดีค่ะ ต่อไปนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาได้แก่หมายเลข105ค่ะ เฮ้ยเรามากี่คนนะ
ใช่ได้
อ๋อคนสุด
พี่แขกค่ะพี่แขกค่ะ
เย้ ป้าแขกค่ะเชิญพี่ป้าแขกค่ะ ป้าแขกเชิญค่ะเย้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อ๋อโอเค เลขต่อไปหมายเลข22ค่ะ
น้องพายค่ะ
น้อง พาย come on girl พายอยู่ไหน มา พายไม่ได้น้องพิมมี่ยังออกมาเลย พายไม่เอามา ไม่มีอะไรมา ไม่ได้จับไปขายจับมาเล่นเกมพายมา เร็ว พายมาเถอะมาเล่นกับพี่นิดนึงเร็ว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  ฮะ ไม่แกล้ง โอเคมาพายมาเชิญ พายเป็นโรคขี้กลัวค่ะเขาไม่กล้าใกล้เนสเลย จริงๆจริงๆดูค่ะ ไม่ทำอะไรเลย พี่ไม่ใกล้หรอกไปอยู่ใกล้กันเลยไป โอเคหมายเลขต่อไปหมายเลข36ค่ะ อุ้ย
อ่ะเนทอ่านชื่อเองหน่อย
ขอเสียงให้กับป้าหน่อยค่ะ ป้าหน่อยมาเลยค่ะ ถึงนี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งหลับนะเพิ่งหลับนะคะ เอาใหม่เชิญค่ะกี่คนนะคะ1 2 3 4โอ้ เอา10 คนใช่ไหมเนี่ย อีก5 คนใช่ไหมคะต่อไปหมายเลข6ค่ะ6หมายเลข6
พี่ติ๊กค่ะ
เอ๊ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ต่อไปหมายเลข55ค่ะ
55ค่ะ พี่แมมค่ะ
เอ๊ เชิญค่ะ โอ้ยระวังนะคะ ต่อไปนะคะต่ออีก3 คนนะคะต่อไปหมายเลข11ค่ะ
พี่อ้อยค่ะ
เอ๊ อ๋อ
อ่านแบบรู้ตัวด้วย
ตัวหนึ่งใช่ไหม อ๋อค่ะกัน
ไปโต๊ะหลังๆบ้างแล้ว
เลข
หลัง
65
พี่แมวค่ะ
เย้ เชิญค่ะเชิญค่ะครบยังคะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
คนสุดท้ายนะคะ
คนสุดท้ายแล้ว
ได้แก่ หมายเลข93
อ่านเองเถอะ
Come on ค่ะพี่แนน
ขอสำเนียงค่ะขอสำเนียง
พี่แนน come here ค่ะ come here จริงๆพี่แนนเป็นคน ออสเตรเลียนะคะแล้วก็ พูดโหเลยนิดนึงเวลาคุยกับพี่แนน พี่แนน come here
ดีนะเนทไม่เลือก92อ่ะ
ใช่เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องเลยถ้าเลือกคุยด้วย
แล้วเนทจะใบ้คำอะไรวะ
พี่แนนขอบคุณค่ะ thank you โอเค here
ทีนี้ครบแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราแบ่งเป็นทีมดีกว่า
yeah ค่ะ
นับไงเลขคู่เลขคี่
แบ่งเป็นทีมเลขคู่เลขคี่
ใช่ทีมละ5คนนะคะมาเลยนี่ไง
นับนะคะนับ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนะคะ
2 1 2 1 2 1 2
ในก็ยังว่าพี่เอนับไป4แล้วเมื่อกี้ เอาใหม่ค่ะพี่เอไม่ผิดเพราะนี่ก็นับตามพี่เอเหมือนกันเอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่
1 2 1 2 1 2 1
สองอ่ะโอเคใครหนึ่งก็อยู่ริม
นี่ค่ะอันนี้หนึ่งนะคะ
ขวานะคะขวาด้านนี้นะคะ ทีมสองอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะเราแบ่งแยกชัดเจน
อันนั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
สองฝั่งนี้ค่ะสองฝั่งนี้นะคะ
พี่แนน come here พี่แนน come here
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ถ้าพี่แนนออกมาแล้วจุดโฟกัสของพี่เวอร์จะเปลี่ยนหรือเปล่า อ๋อยังจับหน้าเนทใช่ไหมคะ Thank you ค่ะ
เดี๋ยวเราใช้โต๊ะนี้แบ่งดีไหม
โอ้โหแบ่งแยกดินแดนขนาดนั้นโอเคค่ะโอเคค่ะ
จะได้แบบชัดเจนไงชัดเจนไง ทีนี้
ให้เป็นคนใบ้ใช่ไหม
เนสจะเป็นคนใบ้
โอเค
สองทีมนี้นะคะใครรู้แล้วนะให้ยกมือนะต้องยกมือก่อนถ้าไม่ยกมือไม่นับ
โอเคค่ะ อันนี้ต้องยืนสิ ทีนี้ ชีวิตเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันด้วยนะคะ
ใช่
อันนี้ทีมที่หนึ่งใช่ไหมคะหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะขอเสียงหมายเลขหนึ่งหน่อยค่ะ โอ้ยส่งตรงมาจากแอฟริกานะโอเคขอเสียงหมายเลขสองค่ะ อันนี้มาจากออสเตรเลียนะ
ทีนี้
อยู่คนละซีกโลกโอเค
เนทใบตรงไหนจะเห็นชัดใบข้างบนเหรอ
ข้างบนเนาะโอเคได้ค่ะ ทางปกติ
ใช่ใช่
โอเคค่ะพี่นักดนตรีอย่าเพิ่งหลับนะคะ
แต่
โอเค
อย่าลืมยกมือนะ
ต้องยกมือด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้ดูแอปพลิเคชันนะเกมใบ้คำ เน้นเรื่องหมวดด้วย
โอ้ตายแล้ว
ดาราไหมดารา
โอ้ยดารายากอะสิ
เฮ้ย
งั้นนี่ก็ชี้หน้าเนคนเดียวเลยนะดารา เอาดีกว่าเอาดีกว่าชอบ
มันใบ้มันเป็น
โอเคอ่ะลองดูสักอันหนึ่ง
เริ่มแล้วนะเริ่ม
หมวดแรกให้ใครอ๋อเขาแข่งกันลืมไปจะให้ใครเริ่มได้ไง
ต้องแข่งกันกว่าจะตอบได้แหละ
โอเคค่ะเดี๋ยวเนจะเลือกหมวดนะคะหมวดแรกคือหมวดดาราไทยนะคะโอเค
เดี๋ยวกติการู้แล้วใช่ไหมห้ามพูดชื่อที่มีอยู่ในนี้นะ
โอเค
ใบ้ยังไงก็ได้
โอเคถ้ามันล่มก็เปลี่ยนหมวดนะคะ
แบบนิศาชลใบ้ไงนิอา test นิศาชล
นี่รู้เลยเหรอว่าเป็นเน ก็ไม่มีใครรู้นะตายแล้วอ่ะโอเค
เอาจริงละจริงละ
เริ่มเลยเพิ่งใบเนี่ยพูดได้ใช่ไหมคะอ๋อโอเค
พูดได้ แต่แค่ห้ามพูดคำที่มีอยู่ในคำนั้นเนี่ย
รู้เรื่อง I got it โอเค
โอเค Guess start แป๊บนึงนะ
อู้ ใครอ่ะ ใครอ่ะ โอเคโอเคอันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้เขาจะเห็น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  โอ้มันมาเป็นชื่อโอเคโหอันนี้ง่ายมากอันนี้นะคะ เป็นพระเอก ชื่อดังของฝั่ง GTH ยกมือค่ะ
พี่เต๋อผิดค่ะ
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
สนิ
ถูกค่ะ ทางนี้ได้ไปแล้วนะคะ 1 point
เปลี่ยนหมวดดีกว่า
เป็นหมด
7 ข้อ7 ข้อ
7 ข้อนะคะ
เปลี่ยนหมวด
อย่าชะล่าใจนะฝั่งนี้นะคะจากออสเตรเลียเขานำไปแล้วนะคะแอฟริกา โอเค โอเค ลองเขาเห็นนะ ถ่ายรูป
จะพูดทำไม
อ๋อ อ๋อเป็นคำใบ้เหรอ อ๋อโอเคอันนี้ ลิงชอบทำอะไร อุ้ย โอ้โหเป๊ะมากค่ะฝั่งออสเตรเลียได้ไป2 point แอฟริกาคะเติมน้ำมันยัง แอฟริกายังไม่มาค่ะเดี๋ยวไล่หลังมาก่อน2แล้วนะคะ2คะแนนแล้วนะคะโอเคค่ะต่อไปเป็น โอ๊ยไม่เอาอ่ะ
เอาหมดแล้ว
อันนี้จิ้มผิดจิ้มผิดอ่ะ ต่อไปเป็นโหมด เครื่องดนตรีนะคะเครื่องดนตรีนะคะ
ใครยกมือเมื่อกี้ใครเห็นป่ะ ทีมไหนยกมือก่อน
เอาใหม่งั้นเอาใหม่ยกหยิบ
ไว้ที่ติ่งหูไว้ที่ติ่งหูไว้ที่ติ่งหู
หยิบหูไว้นะคะหยิบหูไว้นะคะ เนี่ยเป็นจุด soft focus ให้เห็นใครขึ้นก่อนนะ1 2 3นี่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ฝั่งออสเตรเลียได้ไปเลย3 point ต่อไป ต่อไปเป็นหมวดชื่อสัตว์นะคะ โอ้ย
ขอข้าวขอข้าว ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ได้อยู่เนี่ย อันนี้ เป็นฝั่งอยู่แถบภาคอีสาน เป็นญาติกับจิ้งจก
ฟาวเดี๋ยวเนสฟาว
เอามาอ๋อมันมีคำว่าจิ้งอ่ะอ๋อโอเคถ่ายก็ไป
ขอโทษแทนเนสด้วยนะคะขอโทษแทนเนสด้วยนะคะ
เอาไม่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  ความ โอ้นี้ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จัก เอาแอปค้างค่ะโอเคโอ้ยอันนี้นะคะมีหลายขามากขยะแขยงตัวสีแดงๆ
เดี๋ยวไม่ใช่พี่แหม่มยกเมื่อกี้
อ๋อพี่แหม่มยกใช่ไหมคะ
ผิดค่ะ
ผิดค่ะ ถูกค่ะ เมื่อกี้อ่ะพูดไปแล้วเสียดายได้ไหมคะ ชนะแล้วค่ะ
ไม่ต้องแข่ง
ฝั่งออสเตรเลียเป็น the winner ฝั่งแอฟริกาคะเมื่อกี้คุณลังเลอะไรระหว่างตะขาบกับกิ้งกือ เมื่อกี้นะคะกิ้งกือแต่พอยกมือตะขาบ ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเสียใจนะคะคุณแพ้
แจกรางวัลแจกรางวัล
โอเค อันนี้ของรางวัลคืออะไรคะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เรามีมาเยอะไงบอกแล้วว่า
โอเค
อยากแจก
ดีค่ะ
ใช่ใช่ เออใช่ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม
โอเค
คนแพ้
ดูแลตัวเอง
ใช่ ก็ต้องมา แพ้แล้วก็ต้องมีบทลงโทษไง
เชิญค่ะ Come here ค่ะ ฝั่งแอฟริกาเชิญค่ะฝั่งแอฟริกา ดูจากหน่วยก้านแล้วนะคะ จากหน่วยก้านฝั่งแอฟริกาแล้วนะคะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะพี่ไม่ค่ะ อันนี้เป็นเพลงเปิดตัวของฝั่งแอฟริกา โอเค ขอบคุณค่ะสำหรับ sound นะคะ นี่ไม่ได้เตรียมนะคะเขา create ขึ้นมาเองแล้วก็เต้นตามเขานะคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ให้เต้นเพลงเมื่อกี้เลยแล้วกัน
เหรอ
เราชอบอ่ะ
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง
เนาะ
เปลี่ยนเพลงมั่งไง เพลงนี้
เชิญค่ะพี่แอมเชิญค่ะ
เพลงนี้กำลังดังกำลัง
เชิญค่ะคนไหนเชิญค่ะ กำลังมา
กำลังมา
พี่ไม่ใกล้พี่ไม่ใกล้ไป
ทุกคนเป็นไทย
นี่สรุปไทยรักพี่หรือเปล่า พี่ถามคำเดียว เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า โอเคไม่แกล้งน้องเดี๋ยวน้องจะร้องไห้โอเคมา
เพลงนี้กำลังดัง
โอเคค่ะ ใครเต้นถูกใจ
เออ
เอาไปเลยค่ะฝั่งแอฟริกา
เพลงเมื่อกี้
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ค่ะโอ้โห เต้นไม่เป็นเลยค่ะ อย่าเล่นใครไม่ใกล้นะคะเต้น
โอเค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  โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวจะเกิดดราม่า
แถวนี้ไม่มีรถพยาบาลด้วย งั้นเราแจกเลยแล้วกันนะคะโอเคค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะให้หมดเลยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ค่ะ ก็พายกลัวพายกลัว ก็พายกลัวไง
ไม่ใช่คือ
เซลฟี่ก่อนไหมเซลฟี่ก่อนเซลฟี่ก่อนเซลฟี่ก่อน พี่แมวพี่แมว
พี่แมวใช่ไหมคะพี่แมวเนี่ยอยากจะให้หมดทั้งหมดเลยเพราะว่าพี่แมวเขาเต้นดีมากเป็นตัวแทนของฝั่งแอฟริกาครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมคะที่ไม่เคยเต้น หนูไม่เชื่อค่ะ หนูไม่เชื่อเลยว่าพี่น้าแมวไม่เคยเต้น ลองขึ้นเพลงมาไม่เคยเอาให้เพลงมาค่ะเพลงมา เอาเพลงมาค่ะพี่แมวไม่ชอบเต้นค่ะพี่แมวไม่ชอบเต้นเอาเพลงมาค่ะเอาเพลงค่ะเร็วค่ะพี่แมวค่ะ ไม่เคยเต้น ครั้งแรกในชีวิตเพลงมาค่ะ นี่คืออะไร โอเค ใครเหยียบเท้ากันคะตรงนั้น ยังอยู่นะคะโอเคค่ะอ๋อ วันนี้เพิ่งเจอกันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะที่นี่ก็ไม่มีคนปกติอยู่ด้วยกัน นะโอเค โอเค
เปลี่ยนใหม่